ตั้งมวยตั้งการ์ดมวยนี่
เฮ้ยท่านผู้ชม ดูนะ ของใครจะชนะ ของใครขึ้นด้านบนคนนั้นชนะ ไม่มีเสมอกันอีกแล้ว สัตว์ ดูนะพวกเราสัตว์เนี่ย
ใครสอนนี่ ใครสอนสัตว์เนี่ย
มันเองนี่เหี้ย
ได้มาจากไหน
เดี๋ยวนะ
สัตว์ เหี้ย
ก็เนี่ย
ไอ้สัตว์
จำดู เหี้ย
เหี้ย
สัตว์
สัตว์
ดูนะ
แมงงอง
ท่านผู้ชมดู
แมงงอง
ไอ้สัตว์แมงงอง
แมงงอง
เฮ้ยท่านผู้ชม มาใกล้ๆหน่อยดิ ดูนะ จะทำให้มันเป็นว่าวเลย ดูแหละมันจะขึ้นบนฟ้า
อะไร เล่นอะไรนะ
ดู เหี้ย มันบินไปแล้วเหี้ย ไอ้กูมีค้อนไหม
นั่นไงค้อน
ไหนวะ
นี่
ดูนะท่านผู้ชม
แบนแต๊ดแต๋เลย
มีตรงนี้
พอแล้ว ไม่อัดแล้ว หมดเวลา
นี่ นี่มันจะตรงไปไหนเนี่ย แล้วก็มันจะดูนะ แต่ผมจะโยนไปทางนู้น ดูนะ นี่ ไปเลย
โยนไปทำไม
โยนไปทำไม มันก็เป็นการทิ้งดิ